สวัสดีครับพี่น้องครับเนี่ยสวัสดีพ่อสวัสดีครับอีพ่อโต้งครับอีแม่ปีมื่อนี้มาครับจารย์หลอยครับจารย์หลอยแวะซื้อเนื้อมา
ค่ะ
มื่อนี้เฮาสิมาหาจารย์เฉิน ครับพ่อเนี่ยซื้อมาแต่บ้านยังอันอันมองอันโรงงานนะแม่ครับได้ซีนมาโลนึงครับให้แม่ปีหิวตองตอนตองตอนกับอีพ่อโต้งมานำกันนะครับ เฮาสิมาจุกับจารย์เฉินจารย์เฉินอยู่ร้านผู้เดียวโทรมาหาแล้วป้าแม่ป้า อีพ่อโต้งป้าย่างพ่อเฮา
ได้เนาะพ่อวัน
มาพ่อมา เพียเพียเพีย มื่อนี้มาบุกร้านจานเฉินครับส่วนอีเมปีมากินข้าวนอกบ้านกับอีพ่อโต้งนะครับเนี่ยอีพ่อโต้งก็มานะครับ <laughs> กินข้าวนอกบ้านจักมือแน่อยู่แต่เฮือนหลาย เออมามามาจานเฉินนี่เด้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้มาตุ่มมาโฮมกันมื่อนี้
เอาโอ้ยลงลงลง
ตุ่มโฮมฮักแพง
เดี๋ยวนะ
ซื้อซีนมาต้อนยังวะ ว่าซื้อซีนมาต้อนนั้น
เนี่ยสิงโต
ไปมาได้นี่
โลหนึ่งโลหนึ่ง คือสิกันพอกินกันอยู่ดอกสนอกว่าโลหนึ่งว่ะ
จังได๋สิกินเหลือ
เรื่องอะไร
เนี่ยส่วนที่พ่อโต้งมากินข้าวนอกบ้านก็ไม่ปี เออพ่อต้องไปไกลดอกมาร้านจันเฉินนี่ล่ะสนอกว่า
กินแตะปลาอะไรกันเจ๊งเนาะ
แม่
กินแต่ปลาหลายเด้ช่วงนี้ปลาหลาย
หาแต่ปลา
เอาเตรียมการเท่าบัดนี้จะไหนพอเมนูจะไหนพอดีเฮาจุ
เฮ็ดหยัง
ก้อยจุพร้อมไหมเนาะ
ช่วย
เออเอาเอาเอาจัดการ นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาต ให้อีพ่อโต้งกับอีแม่ปีเล่าสิเฮ็ดนะครับเดี๋ยวจานร้อย
โอ้ยหาแนวใส่คน
โอ้
พอดี
เจ้าของร้านเอาเขียงมาให้เหรอ
พอดีขวางขวางพริกไว้พอดีไม่ไหม้ได้เนี่ย
โอ้ ยตัวไม่ไม่เอาจ้ะ
เอ้า มันคือดีแท้บาทเนี่ย นี่แหละเนี่ยมันคักเนาะพอเนาะ ซอยจุนะครับพี่น้องครับกับก้อยอีพอเรามาก้อยตัว อืม
เอาแนว
ขวางไม่หรือว่าได้ขวาง
เอาซ้ำมาใส่
โอ้
โอ้ปาด
อันนี้ก็เฮ็ดไม่ไหม้นี่
ซื้อน้ำไม่ใหญ่อันนั้น
อืม
เราเบาเรื่องเลขดีดีไม่ใหญ่นั่นเลขเมื่อวานนี่ไหม สี่ศูนย์ศูนย์สี่เลขพี่บาทนะโอ้ยนายขนาด
โอ้ ยพ่อเจ้ากับฟันได้หนึ่งศูนย์สี่เนาะ
โอ้ยกันเดียวกันกับรถผมนั่นน่ะสี่อัน หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดนั่นน่ะดึกเอาเบิดบักหลายแม่เอ้ยหนึ่งสี่สี่หนึ่งเจ็ดเจ็ด
กันมันออกสี่หนึ่งแม่ก็ได้อยู่
โอ้ย สี่หนึ่งสี่ผมก็ซื้อ ตายห้าเลยจะไปออกสี่ศูนย์สี่ซะในบัดนี้เอ้าเศร้าเรื่องเลขมากินจุพี่
แม่น
แน่มันสิอิ่มท้องพี่พี่น้องเอ้ย
เราเนี่ย
เนื้อใหม่ๆงามๆได้พอ ครับผมโอ้ลืมได้บัดนี้มีบักสะจวดวะ
เอาเดี๋ยวไปเอาใหม่ก็ได้
นี่เด้ล่ะ
มีบักสะจวดวะเดี๋ยวผมไปซื้อบักสะจวดให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเจ้าของร้านอยู่นี่บ่เป็นหยังเดี๋ยวผมจัดการเอง
เฮ็ดได้ เฮ็ดจังไหนเนี่ย
เดี๋ยวผมจัดการเองขออนุญาตเป็นเจ้ามือเองมื้อนี้ทั้งเนื้อทั้งบักสะจวดเนาะพ่อเนาะมันต้องแอจังหน่อย <laughs> แม่นมาตอนนี้พ่อวะ
กินน้ำอยู่หรอว่าได้กินโดนหรอได้กิน
อืม
น้ำ
อีแม่กำลังซอยครับพี่น้องครับ กินข้าวนอกบ้านจังมือแน่อยู่แต่เฮือนหลายเฝ้าแต่งัวแต่อันนี้หลายซะนี่
เอ้าบ่ลูกเต้าก็บ่อยู่เนาะ
<laughs> ขัวใหม่ๆสดๆว่าซั่นเพิ่นว่า อืม
เฮ็ดเฮ็ดบ่ถึงทางมันสิยากเด้
แม่นอยู่ข้อยก็รู้จักอยู่
แม่นบ่แม่ เอาเอาจวดจวดซั่น อีพ่อโต่งเรามักก้อยตัวก้อยมันต้องสูตรอุบลนะพ่อเนาะเดี๋ยวลูกก้อยให้ ก้อยสูตรอุบล นี่อันนี้ซอยหยังแม่นี่
ช่วยแล้วแต่สิเฮ็ดจั่งใด
โอ้ครับผมครับ คันซอยจูลูกมักตอนใหญ่ๆเดี๋ยวลูกสิซอยเองก็ได้ครับให้แม่เฮ็ดแม่
เออ บ่แม่ซอยก็ได้ตอนใหญ่แม่ก็ซอยเป็นอยู่
โอ้ครับ
ตอนแย่งดีตัว
อีแม่กินดิบได้บ่เนี่ยลวกเอาก็ได้เนาะแม่เนาะ
แม่ลวกก็ได้
เออลวกลวกเอาลวกเอานี่นะอันจานเชิญแล้วมีน้ำร้อนลวกอยู่ <laughs> ได้บักสะจวดมาให้ก่อนแป๊บนึงซะนะเอาให้อีแม่เฮ็ดให้กินทานะครับเอาบักสะจวดมาดาดจักบาทก่อนพี่น้องเอ้ย
ตอนใหญ่ๆสิแม่นบ่ ตอนใหญ่ๆสิ
ก็พอดีพอดีพองาม
พองามเลย
แม่นแม่นแม่แม่นเอาลวดเอาลวด
เราสิจุ
ทำนี่ละพอดี
ครับแม่
ประมาณนี้ละ ถูกทำนี่ละ
เอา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  ใส่ร้านค้าอยู่ใส่ก่อน
นี่อยู่ใกล้ๆ
โอเคครับผม มาแล้วมาแล้วบัดนี้โอ้ย โอ้ยกลับมาบัดนี้ไปร้านค้ากลับมาอีแม่เฮ็ดเรียบร้อยไปแล้วครับพี่น้องครับ ปาดโถแม่เอ้ย อันนี้จุบ่แม่เนี่ย
แม่น
จุครับพี่น้องครับจุอีกแล้วอันนี้สิลาบให้อีพ่อโต้ง ตัวนั้นอีแม่เราสิลวกตัวนั้นนะครับ
อยากกินตกต้องเศร้าอยู่ว่ะเฮ็ดปา
ปาดโถ เผ็ดยังพ่อ
เฮ็ดเจ้านี่บ่ผิดเป็นนายแล้ว
เด้ นี่ผมแบ่งออกแล้วผมใส่เพียน้ำตัวนั้นตัวนี้บ่ได้ใส่เพียผมอยากมันเผ็ดแห้ง
โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด
จัดเชิญไปใส่ก่อนว่างั้น
ไปเอาหอม
โอ้ต้นหอมผักชีต้นหอม
เอาบ่ได้
ลองมึงนะครับมัน
นี่นี่ต้นนั้นผมมันใส่เพียแล้วพ่อแต่ว่าท่านผมมันต้องทาบีก่อน
มาแล้วมาแล้ว
<laughs> อ๋อ เจ้าของร้านมา มามามาเมื่อนี้โอบอุ่นครับพี่น้องครับ
ฟักอยู่เดียว
โอ้แต่ว่าส่วนบันบักน้อย
ฝากบ่ล่ะ
เดี๋ยวแล้ว
ส่วนบักน้อยมานะมันบ่มาซ้ำแหม
จัง
ข้าแต่นอนอยู่นั่นโอ้ยสนุก
นอนมักนอน
คนมักนอน
บ่ฝากปะนะเพราะว่าเฮ็ดโลดปะนะ
มาบ่ฝากมันว่าสิยำได้หรอพ่อ
เอาฟักกันแล้วฟักรถ
ได้ เนี่ย
ฝากรถแม่ฝากรถตัวนี้เอาไว้สักก่อนก็ได้กันบ่เบิดจังเอาเมื่อนำ ไปฝากบักน้อยๆนำบักน้อยๆนอนเฝ้าเลี้ยงผู้เดียว โอ้ยเนาะตาลิตนสัตว์
นอนก็บ่อยากลุกอยากตื่น
อืม
บ่บ่
บ่ไปรับน้ำเขาหรอโอ้ย
บ่
ก็ว่าอยู่ส่วนมากินก้อยส่วนมากินลาบมันคือบ่มาซะดิ
โอ้มากินข้าวก็บ่ลุก
อืมคันกินข้าวแล้วก็นอนอย่างเดียวเอาเอาเอาสร้างเพิ่นปล่อยเพิ่นอยู่หั่นล่ะซะนะ
บ่กินแต่มื้อเช้านี่แหละ
ส่วน ส่วนคนน้อยมากินน้ำพี่น้องครับเพิ่นบ่มา <laughs> นอนเฝ้ากระท่อมน้อยเพิ่นอยู่พุ่นละ ว่าบ่สบายว่าซั่นเลยบ่ได้ไปรับน้ำหมู่ว่าซั่นได้ยินว่า ปาดเสียงฟักแม่ได้ยินปันงานบุญเนาะแม่เนาะ
แม่น
โอ้ยอบอุ่นได้มื้อนี้เด้บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาแต่ดนแต่นาน นะครับผมมื้อนี้เลยเขามาเยี่ยมมายามนะครับส่วนมากินข้าวนอกบ้านพี่น้องเอ๋ย มาเดี๋ยวสิลาบให้อีพ่อโต้งก่อนบัดนี้ เอาตั้งกล้องซะเลยบัดนี้
เอาก็ลองว่าจะไปเก็บมาเขียเก็บมา
เก็บมาแล้วอีพ่อโต้งเราเก็บมาแล้วนี่บ่ปีก
โอ้ยกขนาดเลยว่ะ
เขียตาเก็บรู้เลย
เดี๋ยวคุณลูกจะลาบให้
ยกให้
คุณลูกจะเป็นคนลาบเอง
จ้ะ
บรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นพี่น้องเอ้ยเนี่ยพ่อโต้งแม่ปีจัน
ไปหยังจังมาถ่ายกล้องหน้านี่มันก็บ่เห็นเจ้าของมันก็บ่
เอาจังสี่ละ ประมาณจังสี่มันจังแฉว ส่วนคนหน่อยมากินน้ำอยู่คนหน่อยนอนเฝ้าเงื่อน
ระวังตัวเยอะใส่หลายตัว
มันบ่สบายเพิ่นว่า
เฮ็ดแห้งเลยเด้บุพี่
เสียดายอยู่ ใหญ่ไปตะยาน
พริกเผ็ดนะว่าบ่
เฮ็ด
ใส่หลาย
เยอะใส่หลายแท้
เอานั่งก่อนนั่ง นั่งก่อนนั่งก่อน
ฟักฟักก้อยสิแม่
แม่บักกระจวดมาแล้วไหมหาจูบ่เห็นเลยเด้อ
อันนั้นไอ้จุ
อันนี้จุ ใส่บีขวดบ่มีติบัดนี้
มีขวดมีขวดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาพี่น้องมากินน้ำกันครับพี่น้องครับ พ่อโต้งแม่ปีจานเฉินจานร้อยครับพี่น้องวันนี้ตุ้มห่วมกันโอ้ยจะเป็น คิดฮอดคิดถึง
แม่น
ครับผม ถึงสิบ่ได้ไปล่ำหมอล่ำบ่ได้ไปร้องไปล่ำกะ
คิดฮอดคือเก่า
ติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
แบบนี้บ่
แม่นนี่ล่ะแก้วๆเลย ตั้งแต่จานเฉินเราก็บ่ได้ไปล่ำเหมือนกันนั่นล่ะ
ไปก็บ่ได้ลำบ่ความดอก
เออ เอาพ่อผสมกัน
เอามันเดี๋ยวเห็นบ่เนี่ย
เห็นเห็นเห็นโอ้ตัวนั้นบ่เห็นนะตัวนั้นบอกจะจวดบ่เห็นบอกจะจวดเอารถ
รัศมีเนี่ย ที่ ว่ากันเห็นสิง่ายหนี้ซั่น
โอ้ยบ่ง่ายดอกพี่น้องเพิ่นฮู้อยู่ ตั้งแต่บ่ได้ไปนำหมอร้องหมอลำนี่ก็ยอดวิวก็หายพี่น้องเอ้ยนะครับ เอาบ่เป็นหยังดอก ถึงสิบ่ได้ไปร้องไปลำก็คือเก่านี่ล่ะถ้า ติดตามบัตรไปลาวพุ่นล่ะพี่น้องนะครับจังเบิ่งคักๆ
อีพ่อสิไปใส่กบอยู่เด้มื้อนี้
เด้ไปใส่เงียบนะ
แม่น
โอ้ย ถ้าติดตามบัตรไปลาวพุ่นล่ะพี่น้องนะครับไปเบิ่งเวทีเครื่องเสียงทั้งพุ่นล่ะครับแต่ว่า
อยากไป
สาธุถอนฟ้าวเปิดให้ได้ถอนด้านไทยลาวก็ดีเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่น
อยากไปหาเงินหาข้ามแล้ว
ปิดติดโควิดดิ
ครับ
เอา
ช่วงนี้เฮ็ดคลิปเฮ็ด YouTube ก็ยอดก็ลอยล้อพี่น้องเพราะว่า บ่ได้ไปนำหมอลองหมอลำแล้วพี่น้องก็เลยบ่อยากเบิ่งวันไหน
ลำเนาะ
เอาว่ากันไปหาเพิ่นบ่ได้ดอกของหมู่นี่อืม
แม่น
แต่เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเพิ่นยังบ่เบิ่ง
อืม
ก็เลยบ่ค่อยเฮ็ด
ผมก็ นี่ล่ะผมก็หาทายไปเรื่อยสิล่ะครับ
อันใดอันใดมันแก้ว
หาทายไปเรื่อยเฮ็ด
แก้วอันไหนแก้ว
ตัวนี้
นี่แหละ
ตัวนี้ใส่เพีย
ตัวพริกเผ็ดพดโอเจาะเจาะเจาะบ่ได้เลย
ยังว่าบอกว่าบ่ให้ใส่หลายจะบอกแม่แต่ที่แรกเลย
ซอยให้แม่ ซอยให้แม่ซอยใส่เจียวแน่
เว้ ยเดี๋ยวกินได้ปะ
ตักใส่นี่ก็ได้ดอก
ซอยใส่เจียวให้ลูกแน่
เผ็ดมากเผ็ด
นี่ตั้งนี่ต้นนี้
บัดนี้จังซอยใส่ลาบเดี๋ยวสิลาบ
ระดับหาเลยบักพริกนี่บ่ธรรมดานะ
เนาะ
โอ้ยไปซื้อร้านใดหรอ
อันนี้ใส่ลาบให้พอ
โอ้โห
ซื้อมาขวายเองซำเด้บ่อันนั้นเด้
มาพี่น้องมานะครับมาจูน้ำกันนะครับผมอืม
น้ำสองเถื่อมั้ย
ที่พอแล้วเพียด
อุ้ยผมไม่กินที่แรกมามึงเลือกปะ
ลูกค้าเจ้าบ่นี่
แม่น
กำลังกินจูลูกค้าเขาพอดีครับพี่น้องครับมามาพอดีมากินน้ำกันเลย
มาโลด
น้องแม่เนาะเอาใส่หอมสักหน่อย ตะหวานตะหวานเอาพี่น้องครับหวานหวาน อุ้ยต้องกล้องไม่ไกลซะแล้ว กล้องไม่ไกลซะแล้วจานเชิดแล้วโซโล่ตับหวานแล้ว มี อ่า
เดี๋ยวครับ
เอามาครับมากินจูน้ำกันครับกินจูน้ำกันครับผม กินจูน้ำกันครับไอ้ครับ <laughs> มาครับมากำลังเห็ดซอยจูกัน
โอ้โห
ครับ
เอา
เอา
โอเค
บาทนี้จานเฉินเราติดลูกค้าพอดีไปน้องครับเราเห็ดก๋วยเตี๋ยวนั่งแม่นั่ง
จ้ะ
จะละมามาปรุงมัน
มาผมสิปรุงลาบให้บัดนี้
อืม
พี่พ่อเราต้องร้อยเลือดตัวนี่ใส่เลือดให้พ่อน้ำ
ก็ร้อยเลียดกินแซ่บๆเลยเด้อ
ผักหอม ใส่บนรถพอเนาะ
แม่แม่ใส่เลย
รายละเอียดกินแซ่บๆจนไหนเขียนว่า
ร้อยเลือดสดแซ่บๆว่าซั่นว่า ของแท้ของแท้
กันใส่บอกกระจวดมันต้องใส่
พอดีว่าพอ
ต้องกินร้อยเลียดตัว
พอดีอยู่
ลองมึงดูลองมึงดู นี่ครับพี่น้องตอนนี้ใหญ่ดึกเลยพอ ที่พ่อกินเพียกันตัวนี้ ผมอุตส่าห์แบ่งว่าย่านพ่อพ่อกินเพีย
เย็น มากินกะลำเผากับจัดการ
อืมเอามาหยัง เพียมันเสียหอมนะพ่อเนาะ
แม่น
อืมพอดีเลยมัน เพิ่นจะลวกให้อยู่
มันจางยังไงสิ จางบ่
ขาดหยังขาดหยังบอกเด้อ
จังกับน้ำปลาเนี่ย
จางไม่ได้ยังไง เดี๋ยวมันกันนะ
ตังมาบ่ ตังเพิ่มน้ำปลาห้าม
อย่างนี้
ขาดอะไรบอกมาเลย
บ่ขาดหรอกเอา พอพอพอเออ
อืม มาเป็นลาบให้อีพ่อกัน
ที่เพีย
บ่ต้องฝากบ่ต้องฝาก
นี่ละ เพีย
อาจารย์เชิญน้ำอาจารย์เชิญเราติดลูกค้าอยู่ มาเด้อไอ้เด้อมาจูน้ำกันครับไอ้
มามามา อาหาร
ตุ้มโฮมพี่น้องมานี่
อาหารชิ้นตัว
ตุ้มโฮมพี่น้องตุ้มโฮมพี่น้อง ข้าวคั่วได้ใส่บ่เจียว ใส่อยู่เนาะ
ใส่
ครับผมใส่เพียบ่นี่พ่อ
ใส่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 รถ
โอ้ยมัน
อย่าถาม
ไอ้ปานัดไว้ว่า ขัวหมักพริกกับขัวไว้มัน
ขอยันมันอันนี้ไหมพ่อ
ปานเทวดาแจ้งไว้คือว่าขึ้น
บ้านเป็นอะไรเนี่ย
ปานเทวดาแต่งไว้ครับบักพริกเผ็ดหลายก็ทำบักพริกจานเฉินครับพี่น้อง อืม
มึงแดงอยู่
ร้อยเลือดร้อยเลือดให้อีพ่อโต่งก่อนครับพี่น้องครับ ลึกบ่ลึกเฮ้า นี่บ่ตับหวาน
แม่นแม่นแม่น
โอ้จานเฉินแล้ว พาชีริ้วตับหวานนะครับหยุ้มใส่กันรถนะพ่อ อืมนี่ครับพี่น้องครับอืม
เขาท่าเขาท่า
อืม
อืม ครับครับโป้เลย
ผมดีขนาดนั้นพ่อเนาะ
อืมก็ดีมันเจ้ามัน
อืม ใส่น้ำปลาไปพอดีว่า
มันจัง
แล้วปรุงลาบให้พ่อก่อน
บอกว่าสิให้จับลุงใส่
เอาขัวลงไป
เจ้าน่ะเออมึงสั่งไป
ผงชูรสจักหน่อย อืม
อืม
บ่น้อยหลายๆเติมแล้ว
แม่น
เอาสารที่พอแล้วมา <laughs> ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลาย
ไปเนี่ย
ไปเลยบ่อันมันเดียวพัด พัดก็มีแต่พัด
เอาเอาพัดเลยเตี๋ย
อันนั้นธรรมดาพัดก็มีแต่เอาพัดว่าสนอก
บอบอบอ
เออเออ
เนี่ยบักพริกเผ็ดเนี่ยจะใส่หลายว่าแต่นี่พอแล้วป่ะ
หอมหอมหมดเลย
พริกเผ็ดบักพริกเผ็ด พริกขัวไม่ไหม้พริกระดับหาว่าแต่จานเชิญแล้วป่ะ
โอ้พอพอเด้อ
พอข้าอยู่คนเดียว
เดี๋ยวลองมึง
พอข้าอยู่คนเดียวเพราะว่าเหมียวลักษณะข้าลูกน้อย เพิ่นมาบ่ได้เป็นตัว ใส่น้ำปลาบ่ครับเอาเกลือให้มาเกลือ ใส่น้ำปลาหมดแสบปานใดต้องใส่เกลือ
แม่น
นี่ก็โรยเกลือจักหน่อย ความเข้ม เนี่ยเรียบร้อยแล้วได้พอบัดนี้ นี่ครับพี่น้องครับลาบเลือดในพ่อโต้งครับ มาสม คนคนคน มนุษย์มนุษย์ ไอ้พ่อโต้งซิมครับพี่น้องบัดนี้ขาดยัง รายงานตัวมาเนาะพ่อเนาะ
แม่น
นี่ครับพี่น้องครับลาบเลือดแดงที่ครึ่งครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ พอแล้วพอแล้วหอมถึงนุบ
นี่แม่ขวบป่ะแม่
นัวแล้ว
มันคนเข้ากัน
พอที่ที่มัน
โอ้ ที่แม่เราลวกอยู่ ก้อยหอมๆพี่น้องครับ
โอ้หอมหอม เขาล็อกแล้วบัด
เขาลอกอะไรมันพอ สูตรอุบลสูตรอุบลพี่น้องเอ้ย ต้องสจวดเป๊กไป ตุ้มโฮมพี่น้องครับวันนี้นะครับ
สูตรอุบลกับสารคามมันต่างกันหมดเลย
เอาจาน ต่างกันหน่อยนึงเพราะว่ามันไกลกันเถอะ
ต่างกันแค่ระยะทาง
ระยะทาง
แต่ว่า
เอา
เครื่องปรุงนี่ใส่คือกันหมด
นั่งนั่งนั่งบัดนี้
อ่ะแม่ส่ง
เอาไว้เป็นไง
โอ้อีแม่อีแม่ปีเสิร์ฟลูกค้าพร้อมครับพี่น้องครับแน่นอน
ผมออกมาแล้ว
เอาพ่อลุยพ่อลุยบัดนี้
อยู่ที่มึงหลับก่อน อืมครับ
ลุยพี่น้องครับลุยครับ
ลูกเจ๋วเลยครับ เอ้ย เนี่ยแซ่บแซ่บ ผมยก
มาผสมไว้เอ้ย
เดินมา
บ่ขมแล้ว
มันบักเวอร์
เอานั่งนั่งนั่งบัดนี้
นี่บักเวอร์เหรอ
เอานั่งนั่งจัดนั่ง
นั่งนะเอา
นั่งครับพี่น้องครับมาบัดนี้มา มาจวดน้ำกันพี่น้องอีพ่อโต้งเอาเตี้ยบเข่ามานำเด้ เราย่านลูกหลานบ่ได้กินข้าวอ่ะ
ดีชอบมากพอดีมันนี้พอได้คนของมาเสมอ
<laughs> จัดเชิญบ่ได้หนึ่งเข่ามานี่เอา
เจ้าเขาเส้น
เอาตัวใส่นะใส่ก่อน
เอาแม่เอา มาไอ้มากินน้ำกันนะครับเด้อ ครับผมมามาครับมา มากันกินกับอ่าร้อยผ้าเลาะผ้ากินผ้าเที่ยวมื้อนี้นะครับพี่น้องครับเอามาหาอีพ่อโต้งแม่ปีจันเฉิน นะครับ
นั่นละ
มาตุ่มโฮมกันฮักแพงกันคือเก่าถึงสิบ่ได้ไปลองไปล่ำแต่ว่าก็ฮักแพงกันคือเก่าพี่น้องนะครับบ่ถิ่มบ่ปากัน
ตามไม่ได้ลูกครับ
นะครับนี่คือชีวิตศิลปิน นะครับพี่น้องเอา ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้อีพอแล้วว่าแม่นเนาะพอเนาะ
เอาแม่เอาเอาได้ดูว่า
เดี๋ยวจะบอกมันมาถึง
เอาเอาดึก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 
ว่าว่า วัดดูวัดดู
ไปพุ่นกิน
นี่
เอาใส่แก้ว
ปลามาพี่กินข้าว
ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวไปพุ่นพ่อผู้เฒ่ามาพี่พ่อผู้สาวเพิ่นว่า นี่ครับพี่น้องครับก้อยอุบลสูตรจัดร้อยครับพี่น้อง ยกให้อีพอเลยอีพอแล้วมัก
โอ้แซ่บเลย
<laughs> มาตัวเจียวตัวนี้
แซ่บแซ่บ
นี่นะครับ
โยไรอันเถอะ
อันนั้น
อันนี้จุครับพี่น้องครับอันนี้ลวกให้อีแม่ปีครับนี่เอานั่งแม่นั่ง
เอา
เออพอดีบาทนี่เพื่อนได้แล้วเรากินก๋วยเตี๋ยวทั้งหมด <laughs> ลูกค้าประจำจานเฉินว่าซะเลย
เราบ่ทันมา
สดพ่อสดยุบพ่อยุบ
ลองมึงเงินอยู่ปะ
โอ้มาอีพ่ออ่านไล่เลือดไล่ลมนั่นจักเปียกเลยเด้อ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ก็เราปะนะ
พ่อแล้วเตี๋ย
หน้าแดงแล้วหน้าเปลี่ยนสีแล้ว
โอ้
เนี่ยเป็นเสีย
สิไปเอาหญ้าให้งัวติ
เดี๋ยวหยาอยู่เนาะ
พี่พ่อตวงครับสิไปเอาหญ้าให้งัวพี่น้องเอ้ย
จะกินได้ทั้งนี้แล้วก็ไปต้องสอน
ว่างๆจังได๋ก็มาหากันครับเพราะว่าจันร้อยสิว่างวันจันทร์อังคารพุธนะครับพี่น้องบ่ได้บ่ได้เฮ็ดงานบ่ได้ร้องเพลงนะครับส่วนมากก็สิเฮ็ดงานวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับสี่มื้อนะครับผม ช่วงนี้ก็กำลังสิเฮ็ดโครงการเฮ็ด อิหยังก็ร้อยแคมร้อยแคมโอ้ยกำลังเฮ็ดเสืออยู่พี่น้องนะครับใจเย็นแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใดอยากอ่าอันนี้ก็เรียนเชิญนะพี่น้องเด้อนะครับ ซื้อเสือตัวละร้อยเก้าสิบเก้านะครับเข้างานฟรีนะครับพี่น้องครับเอาลองมึงดูสูตรอุบลเป็นจังไดขาดหยังบอกข่อยแหน่
อืมแซ่บแซ่บ
เป็นจังได แก้ว
แซ่บแซ่บ
เมื่อวานนี่ไปถ่าย เอ็ม วี เพลง
อาจารย์
นะครับลืมค่าตัวละให้พี่น้องติดตามด้วยเด้อเพลงใหม่จัดร้อยนะครับเลิกกันที่ยังฮักนะครับผม YouTube ช่องร้อยพาเลาะพากินพาเที่ยวนี่ละพี่น้องสิลงไปไว้นี่ละไปถ่าย เอ็ม วี เรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้นะครับผมฝากนะเด้ออาจารย์เด้อฝากนะเด้อ เพลงอัน เลิกกันที่ยังฮักนะอืม
โอ้
เพลงเศร้า <laughs> เข้ากันกับข่อยบ่ซั่นนี่
ร่องเป็นยังไง
ก็ยังวะ เฮ็ดไปซั่นละพี่น้องเอ้ย
ไปถามว่าเรา
เอาโอเคบัดนี้กินข้าวครับทีมงาน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อบันกินได้อบันเนี่ย
อีแม่ปีอีพ่อโต้งจานเฉินแล้วก็จานร้อยนะครับผมแล้วก็ไอ้ไส้เพิ่นมากินก๋วยเตี๋ยวทั้งคนน้ำนะครับผม
ลวกก็ดีได้ไปดี
เอาขออนุญาตบาดค่ำเด้อบัดนี้กินข้าวก็เด้อบัดนี้เด้อเอาคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับมาเยี่ยมมายามอีพ่อโต้งแม่ปีครับผมสวัสดีครับสวัสดีจานเฉินน้ำเด้อครับเด้อเอาขอบคุณครับพี่น้องครับมาจานร้อยสิได้กินข้าวน้ำกันละบัดนี้ จะได้ก็ฝากติดตามคือเก่าครับถึงสิบ่ได้ไปลองไปล่ำนะครับก็ฝากติดตามคือเก่าอย่าถิ่มอย่าป่ากันเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณหลายๆครับไปแล้วไปแล้ว
ไม่ใช่ละ
มะเขืออยู่ในก้นนะพ่อ
เครื่องใส่
อยู่ในก้นกระตานะ
สดจากต้น
ครับผม
คือดกกว่าเนี่ย
ขนาดเก็บดู